เคครับวันนี้รายการเมนูต่อไปคือผัดไทยไก่ของร้านครัวไทย อย่างแรกเลยกระทะเนี่ย เปิดให้ร้อน นิดนึง แล้วก็ตามด้วยน้ำมันนิดนึงเราใช้น้ำมันนิดเดียวแค่ไม่เยอะ เพื่อจะให้ไก่สุก ไก่ที่เราหั่นไว้แล้วก็คือไก่ เป็นไก่ฟิเลเราหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว อย่างนี้ แล้วก็จะเอาไก่
เมนูนี้ฝรั่งชอบใช่ไหมคะ
ใช่ขายดีมาก เนี่ย ก็ประมาณนี้ที่เลี้ยงไก่แล้วว่าเราไม่ใช้ไก่เยอะ ก็จะไม่หนัก จะเน้นเส้นแล้วเราก็ตามด้วย ไชโป๊ คือสูตรจริงๆไชโป๊เราใส่เหมือนตึงไทยเลยไชโป๊เราหั่นละเอียดเนี่ยแล้วก็ไปผัดด้วย แล้วก็ผัดไก่ให้สุกก่อน นี่เราผัดไก่สุก พร้อมกับไอ้ไชโป๊เลยมันก็จะหอม เราไม่ต้องผัดให้มันไหม้ดูกระทะด้วยดูไฟด้วยเพราะว่าบางทีกระทะไฟมันแรงเราต้องเบาๆอย่างเงี้ยพอไก่สุกแล้ว ไก่มัน
เทคนิคอีกแล้ว
อ่าไก่พอสุกแล้วแล้วก็เบาไว้นิดนึง แล้วก็เกลี่ยไก่ไว้มุมนึงก่อน เพราะเราจะเอาไข่ตอกแล้ว ใส่ไข่อันนี้ไข่แล้ว เดี๋ยวเราใช้น้ำมันน้อยมากเลย เพราะเราเรากลัวเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเส้นมันก็เป็นแป้งแล้วนี่น้ำมันอีก แล้วก็ตอกไข่ หนึ่งฟอง มีเปลือกให้ด้วยแถม แล้วก็เปิดไฟให้ไข่สุกแล้วก็ตีไข่ให้แตก แล้วร่อนไข่ไปทั่วก่อน เพื่อให้ไข่เป็นแผ่น
ประสบการณ์สี่สิบปีไหมคะเนี่ย
นานละเกือบสี่สิบปีละเองฮะ
นานมากเลย
นานมากแล้วเนี่ยแล้วเราก็เบาไฟนิดนึงเพื่อจะให้ไข่มันร่อน เวลาไข่เป็นชิ้นถ้าเราไปคนมันเลยไข่มันก็ไม่เป็นชิ้นให้มันสุกเป็นชิ้นก่อนอันเนี้ยเดี๋ยวเราก็เอาค่อยเส้นผัด ลงไป เส้นเราก็แช่น้ำร้อนแช่น้ำร้อนแช่น้ำอุ่นให้มันแข็งมาเส้นเราก็เตรียมเรียบร้อย
ค่ะ จ้ะ
เส้นเราอยู่ในนี้ปุ๊บเส้นเราใส่ถุงเรียบร้อยแล้วเนี่ยเส้นที่เราแช่แล้วคืออย่างนี้ คือเส้นตัดเราก็ใส่สักกำมือหนึ่ง สำหรับที่หนึ่ง เนี่ยกำลังดีนะคือเส้นที่แช่น้ำแล้ว เนี่ยอย่างนี้ที่หนึ่งเราแช่เส้นไปแล้วนี่ฝั่งนี้ไข่ก็สุกแล้วเป็นร่อนแล้วใช่ไหมเราก็เตรียมแล้วทีนี้เราลดอย่างซอสเนี่ยเราปรุงไว้แล้วซอสเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะน้ำสีนะใช้หอมทอดหอมแดงทอด
จ้ะ
นะแล้วก็เอ่อมะเขือเทศปูเรแล้วก็ ส้มมะขามน้ำตาลปี๊บน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลทรายขาวเพื่อทำให้ออกมารสชาติอย่างเงี้ยนะแล้วก็ใส่เกลืออันเนี้ยแล้วก็ใส่ช้อนหนึ่งสลับที่หนึ่ง เนี่ยสลับที่หนึ่ง หรือถ้าเราเราส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบบคนกินเจ หรือคนแพ้น้ำปลาเราก็ใช้แต่ซีอิ๊วขาวแทนซีอิ๊วขาวเราใช้ตาเหล็กสมบูรณ์นะแล้วเพิ่มรสชาติเค็มหน่อยเลยใส่เกลือก็ได้แต่นี่เราใส่ซีอิ๊วเพราะว่า มันง่ายสำหรับเราเพราะปรุงเนี่ยเราก็ตอนนี้เราก็ปรุงเส้นแล้วก็คนเลย เนี่ยคนเส้น คนเส้นให้มันเข้ากับน้ำก่อนเดี๋ยวก็มาคนที่หลังใส่ไก่ เนี่ยเส้นมันก็จะคลุกกับน้ำไปเรื่อยๆ
มันก็จะสุกขึ้นเรื่อย
ใช่สุกขึ้นเรื่อยๆพอมันเริ่มนิ่มขึ้นเนี่ยเราก็จะรู้ว่าแต่ว่าไฟต้องคอยดูนะเราเร่งมากเพราะว่าผัดไทยมีน้ำตาลมันจะไหม้ เนี่ยเราผัดเห็นไหมเส้นมันก็เริ่มสุกแล้ว แล้วก็เบาหน่อย
ๆใช่ใช่
เบาไฟหน่อย
ไม่เห็นมีไฟลุกเลย
เบาเบาแล้วเบาแล้วหมดไฟหมดไฟ
ถ้าลุกแล้วลุกแล้ว
ไปแล้วก็เราเทเห็นไหมเส้นมันเริ่มนิ่มแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวจนฝ่ามันใกล้ใกล้จะแห้งแล้ว เราก็ใส่ถั่วถั่วที่ร้านเนี่ยคือถั่วเราไม่ทอดนะเราอบเอง เราซื้อถั่วถั่วดิบมาแล้วอบเอง เพราะใส่ถั่วอบกับถั่วทอดเนี่ยมันต่างกันเยอะเลยนะเพราะถั่วอบเนี่ยมันจะดูดน้ำ น้ำเส้นที่เปียกๆให้แห้งขึ้นแล้วก็มันจะมีรสชาติ นะเริ่มเหนียวแล้ว อย่างเงี้ยถ้าถ้าเกิดคนไทยกินเงี้ยถ้าคนไทยทานหรือฝรั่งทานแล้วก็จบแล้วถ้าเป็นคนไทยทานเนี่ยเลยก็ใช้ครับรสชาติแล้วก็ใส่พริกป่นแล้วเพิ่มมะนาวไปเพื่อให้รสมันจัดขึ้นแต่จริงมันจัดแล้วอ่ะอันนี้คือรสมันได้แล้วได้หมดแล้วแต่ว่าเรา
อยู่ในซอสหมดแล้ว
เอออยู่ในซอสแล้วแต่ถ้าคนไทยส่วนใหญ่ก็จะกินให้รสจัดขึ้นไง จะปรุงรสให้เลยชอบเผ็ดอะไรเงี้ยเห็นไหมเส้นเริ่มนิ่มแล้ว อย่างเงี้ย เนี่ย
โหต้องใช้เวลานะแล้วก็ต้องดูดีๆด้วยเนาะ
ใช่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  ใช่เพราะว่าไทยนี่เพราะถ้าใช้ไฟแรงมันก็จะไหม้เนี่ยเห็นไหมมันเริ่ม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 มันเริ่มแบบเริ่มเหนียวเริ่มแห้งเหนียวใช่ไหมแล้วเส้นมันก็จะมาสุกพอดีอ่ะ
ค่ะ
เราก็ค่อยปรุงไปเรื่อยแล้วก็เติมปรุงแล้วเนี่ยนะอย่างเงี้ย
เอาเข้าด้วยกันเลย
เข้าแล้วแล้วก็เริ่มแล้ว ใช้เวลานิดนึงแต่ออกมามันก็สวยสีมันก็สวยเหมือนแน่ เนี่ย เราไม่ใช้ใช้สีสมอาหารไง เนี่ยเราก็เร่งไฟได้แล้ว เนี่ยอย่างเงี้ยสีสวยแล้ว
ให้ร้อนขึ้นโอ้โหนี่มีการปรับหลายอย่างเลยนะเนี่ย
อ่า ใช่เพราะว่ามันจะไหม้ตอนนี้เราต้องรีบแล้ว
ค่ะ
คนแล้วเนี่ยอย่างเนี้ยอันนี้เราเสร็จแล้ว นะได้แล้วอย่างเงี้ยเราดูนิ่มได้แล้วเราก็จะมีถั่วอบถั่วบดที่เราบดไว้แล้วอย่างเงี้ยเราเตรียมไว้แล้วแล้วก็ใส่ผสมไปสักหนึ่งช้อน มันครึ่งเนี่ยถั่วละแล้วเราก็เราไม่ใช้ขึ้นช่ายเราใช้ต้นหอมเพราะว่าขึ้นช่ายเนี่ยฝรั่งกินได้เป็น เมื่อก่อนเราใช้ขึ้นช่ายเนี่ยเห็นไหมใส่สวยแล้วก็ถั่วงอก ถั่วงอกเราก็จะซื้อถั่วงอกสวยๆจากตลาดเนี่ยสดๆเลยเห็นไหมอย่างนี้เลยเนี่ยเนี่ยลงไปพอลงเสร็จเราก็ เปิดไฟแล้วคนทีเดียวขึ้นเลย ชิมไหมชิมไหม ชิมไหมเดี๋ยวใส่จานให้
ชิมก็ได้ค่ะอุ้ย
ชิมใส่จาน
อ๋อเหรอ
แล้วเหลือเราก็กลับบ้านไปเลยชิมไปก่อนเดี๋ยวแต่งจานให้สวยให้เนี่ยแค่นี้เสร็จละเห็นนะ
จานเล็กๆคำสองคำก็ได้ค่ะ
ไม่เอาไปทั้งจานนะเหลือแล้วกลับบ้านไป โอเคเราซื้อมา เพื่อใส่ให้มันแต่งจานได้ เห็นไหมเส้นมันก็เส้นก็แห้งเห็นไหม แล้วก็เรียง คือเราขายผัดไทยเยอะเราต้องทำซอสเองเมื่อก่อนเราจะปรุงทีละจานเนี่ยมันไม่ทัน เราต้องทำซอสตั้งหากไว้ก่อน เนี่ยหน้าตามันก็จะเป็น ลักษณะนี้ มันก็น่ากิน นะแต่แล้วเราก็
ค่ะ
เรามาแต่งจานคือโดยเราผักชีโรยหน้าเหมือนกัน เนี่ยอย่างนี้
สี่โรยหน้า
เหมือนเดิมแล้วเราก็พริกแดงแต่งมันก็จะสวยของมันแล้วก็ถั่วงอกดิบ เดี๋ยวดูนะถั่วงอกดิบกับถั่วที่เราใช้ถั่วงอกเราก็จะซื้ออาทิตย์ละสองครั้ง เนี่ยอย่างนี้เลยเป็นน่ากินแล้วแล้วก็ถั่ว หรือถ้าเกิดฝรั่งกินเราก็ใส่มะนาวไปหนึ่งชิ้น เนี่ยมันก็จะสวยแล้ว
อ๋อ
เห็นไหมน่ากินแล้วไหมแล้วถ้าเกิดพูดถึงฝรั่งกินเราก็เอามะนาวหนึ่งชิ้นเสียบไว้ข้าง
ค่ะ
เห็นไหมแค่นี้จะจบแล้ว
นี
อืม่ ศิลปะทำอาหาร
ว้า วสุดยอดเลยค่ะ
น่าทาน อ่ะโอเค
ครัวไทยคลาสสิก
ใช่